สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง อยู่ทางบ้านทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดครับวันอาทิตย์ที่ 10 12นะครับผม เดือนมกราคม นะครับ เที่ยงนี้นะครับผมหากินข้าวเที่ยงกันครับผม วันนี้ได้เป็นเนี่ยครับ ซุปหน่อไม้ครับ ได้เป็นซุปหน่อไม้เฮ็ดเองนะครับผมนี่ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาทูตัวหนึ่งครับ แล้วก็ทีนี้นี่ครับ หอยดอง อันนี้บ่ได้ใส่หยังหลายครับผมเทแล้วก็กินกับซุปหน่อไม้นี่แหละครับหอยดองตัวใหญ่ๆครับผมหอยดอง ผักแกล้มมื้อนี้ กล่องเก่ากล่องเดิมบ่ได้มาเด้อครับ ก็จะเป็น นี่ครับผักชีลาวต้นหอมบักเขือ ถั่วพู ถั่วพูครับ แล้วก็มีหยังอีกล่ะ บักแตง ครับ บ่ต้องว่าหลายครับพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อครับผมแซ่บๆครับ แล้วก็มีอีกครับพี่น้องลืม นี่ ปลาทู มาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ เห็นบ่ล่ะ ทำยังไง เสียดายครับมื้อนี้บ่มีไอ้ข้าวเหนียวแต่เป็นข้าวเจ้า แต่ก็แซ่บคือกันนะครับ หอยดองครับหอยดอง ทำยังไง มะเขือ ถั่วพู ต้นหอม หัวปลาทูพี่น้อง กินไหมแม่ เนี่ยว่าพี่น้องหัวปลาทู มากมาก อย่าลืมหาแนวกินเที่ยงเด้อพี่น้องทั้งบ้าน ไฟเกี่ยวกันมัน หอยดองกินตอนมั้งครับน้ำเอาไว้ตำส้ม น้ำกักผัก เนาะ เอาไหม
อืม
เอาไปยัง
ต้องกดไหม
อืม อืม เอาไหม ปลาทู ขี้ปลาทู กินไหม เหลืออยู่ตัวนึงนะลูก ตัวเขา <laughs> แซ่บแซ่บเนาะ อันเนี้ยถ้าอยู่ทั้งบ้านเนี่ยก็คือใช้วิธีการย่าง ปลาทูเอาด้วยครับ เอาปลาทูไปปิ้งเอาล่ะแต่อยู่นี่มันบ่สะดวกครับก็เลยทอดเอา หอยดองตัวใหญ่ดีขนาดครับ คำใหญ่ๆพี่น้อง พี่น้อง หอยดอง อากาศมื้อนี้ก็หนาวหนาวพี่น้อง ขนาดอยู่ในกรุงเทพนะครับ 18 องศาครับยามมื้อเช้า อยู่บ้านนอก อยู่ทางบ้านผมมื้อเช้านี่ก็ 13 องศา อยู่เมืองแฝกเยปราสาทหนองกี่นะครับ เอาละครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับคลิปนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องทั้งบ้านอย่าลืมหาข้าวกินเที่ยงเด้อครับ แล้วจั่งนอนจั่งพักผ่อนใหม่ อันไว้แรงงานคือจั่งผมนี่ก็ คนเฮ็ดงานคือจั่งผมนี่ก็อย่าลืมกินข้าวเที่ยงเด้อ กินแล้วก็จั่งพักผ่อนใหม่ตอนบ่ายก็จั่งเฮ็ดธุระหยังเนาะครับเป็นมื้อวันหยุดเราได้เคลียร์ห้องเคลียร์หยัง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อครับผมแต่ติชมกันได้ครับถ้าหากมารยาทหยังบ่ดีก็ติชมกันได้เนาะครับเนาะหรือว่าคลิปออกมาบ่ดีปานใดเนื้อหาสาระบ่ดีส่ำใดก็ฝากพี่น้องติชมกันได้เด้อ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ